ฮะที่แท้เต่าตัวนั้นก็ ท่านป้า ในตอนนั้นท่านผู้อาวุโสได้มอบถุงที่ข้างในบรรจุยาวิเศษ ท่านได้บอกกับข้าว่ายาพวกนี้นะมีเอาไว้ป้องกันแมลง
ดีละถ้าอย่างนั้นข้าจะสั่งให้ลูกศิษย์ทุกคนในกระบี่วังหลวงช่วยกันออกตามหาของวิเศษชิ้นนั้นให้เอง
ข้าเองก็จะให้ศิษย์ในตระกูลหลีทุกคนรวมถึงสำนักต่างๆที่เป็นพันธมิตรร่วมกับตระกูลหลีออกค้นหาด้วยเช่นกัน
ฮ่าฮ่าเสร็จฉันล่ะเจ้าดอกหยุนลู่ในที่สุดการผจญภัยของข้าในครั้งนี้ก็ถึงคราวสิ้นสุดลงสักที อีนี่เจ้าเป็นใครกันแน่กล้าดียังไงถึงได้มาดูถูกข้าแบบนี้กัน ไม่เลยเจ้าไม่ได้ทำอะไรข้าเลยสักนิดเดียวแต่ที่มันมากกว่านั้นน่ะก็คือ ก่อนหน้านี้เจ้าได้คิดปองร้ายต่อนายท่านของข้ายังไงล่ะ
ยอดยุทธพ่อทุกสถาบัน
เจ้าคิดทำร้ายต่อนายท่านของข้า ในฐานะที่ข้าเป็นข้ารับใช้นี่จึงถือว่าเป็นการตักเตือนเล็กๆน้อยๆจากข้าเท่านั้น ขนาดไอ้เจ้าโครงกระดูกชุดดำนี่เรายังสู้มันไม่ได้แล้วนับประสาอะไรเราจะกล้าไปแหย่มกับคนที่อยู่เหนือกว่ามันได้กัน แถมอีกอย่างตลอดหลายวันที่ผ่านมานี้เราเองก็ไม่ได้ไปหาเรื่องใครก่อนเลยด้วยจะมีก็เพียงแต่ อย่าบอกนะว่าไอ้เจ้ายี่เฟิงคือเจ้านายของไอ้เจ้าโครงกระดูกบ้านี่นะนี่เจ้านั่นแข็งแกร่งซะยิ่งกว่าโครงกระดูกนี่อีกเหรอเนี่ยไม่ผิดแน่ถ้าเกิดว่าไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นแล้วเราก็คงไม่มีทางที่จะมีอำนาจมาสั่งการสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับเทวทูตอย่างนี้ได้หรอก อืมดูจากสีหน้าแล้วคงจะเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วสินะ <laughs> แต่จะมาสำนึกเสียใจตอนนี้นะมันก็สายไปซะแล้วสิ <laughs> ในฐานะของข้ารับใช้ ในฐานะของผู้คอยอารักขาหรือเรียกสั้นๆว่าหมาเพื่อปกป้องไม่ให้เกียรติของนายท่านถูกทำลายเพื่อปกป้องสันติภาพของโรงซ้อมฮ่งฮ่งพรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่ นี่ได้ยินหรือเปล่าสองคนนั้นน่ะบอกว่าเป็นคนของท่านปรมาจารย์ยี่ด้วยละข้าว่าพวกเราอย่าเข้าไปยุ่งกันเลยจะดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นข้าว่าพวกเราหนีกันดีไหมคะท่านอาจารย์
ขอร้องล่ะครับได้โปรดเถอะนายท่านได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะครั้งหนึ่งน่ะเคยมีคนทำนายดวงชะตาของข้าเอาไว้ว่าดวงชะตาของข้าถูกสวรรค์ลิขิตให้ได้เป็นใหญ่และมีอายุยืนยาวนับพันปีถ้าเกิดว่าพวกท่านฆ่าข้าแล้วแล้วก็นั่นเท่ากับว่าพวกท่านได้ฝ่าฝืนลิขิตของสวรรค์ขอร้องล่ะจะให้ข้าทำอะไรก็ได้ให้ข้าไปทำกับข้าวล้างจานกวาดบ้านถูบ้านเปลี่ยนผ้าปูเตียงเก็บขยะก็ยังได้ข้ายอมพวกท่านหมดทุกทางแล้ว
ท่านอาจารย์คะ แล้วทำไมพวกเราถึงต้องมาร่วมคุกเข่ากับหมอนั่นด้วยล่ะคะ
นี่เจ้านี่มันไม่รู้อะไรซะแล้ว จะบอกอะไรให้นะ การคุกเข่าในสถานการณ์ที่ถูกต้อง ถือได้ว่าเป็นเทคนิคการเอาตัวรอดอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรมี โบราณว่าไว้ เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะเข้าใจไหม
งั้นเหรอคะ แล้วถ้าเกิดว่าพวกเราไม่คุกเข่าล่ะคะ มันจะเป็นยังไง
นี่หุบปากหน้า บอกให้คุกเข่าก็คุกเข่าไปเถอะ เฮ้ย ไอ้หัวแดงแกจำได้หรือเปล่าว่าวันนั้นน่ะแกบังอาจมากนะ ที่ไปตีของในสำนักของเจ้านายอยู่ตั้งนานสองนานจนหูของฉันเกือบแทบแตกเนอะเออ ท่านพี่ชิง ขอร้องล่ะ ได้โปรดช่วยข้าด้วย ไม่รู้ไม่ชี้ ในตอนนั้นน่ะเจ้าเป็นคนแกว่งเท้าหาเสี้ยนไปยุ่งกับท่านปรมาจารย์ยี่เอง มาตอนนี้เจ้ากลับหันหน้ามาขอความช่วยเหลือจากข้าอย่างนั้นเหรอ ฝันไปซะเถอะ
ท่านอาจารย์คะ แต่ถึงยังไงซะ ตอนนี้เขาเองก็ถือว่าเป็นดองกับสำนักของพวกเราแล้วนะคะ
นี่แน่เป็นดอง นี่เจ้าโง่หรือเจ้าโง่กันแน่นะ ไม่เห็นบ้างเลยหรือไงว่าตอนนี้นะสถานการณ์เป็นยังไง ไม่เข้าใจบ้างเลยหรือไงว่าถ้าหากว่าเราเลือกผิดชีวิตจะเหลือแต่ความตายนะเกิดว่าเจ้าเลือกไปช่วยมันแล้วเราก็ไม่แน่ว่าบางทีพวกเราทุกคนได้ตายอย่างเขียดกันหมดแน่
ก็ก็ได้ค่ะท่านอาจารย์
ท่านผู้อาวุโสได้โปรดช่วยมองผ่านข้าไปเถิดนะขอรับ จะเห็นว่าข้าเป็นเพียงแค่ลมตดก็ได้ข้าไม่ว่า คนอย่างข้านะมันไม่สมควรต้องมาตายด้วยน้ำมือของท่านหรอกนะครับ แถมอีกอย่างหากท่านฆ่าข้าไปก็มีแต่จะทำให้น้ำมือของท่านต้องสกปรกเปล่าๆได้โปรดเถอะถ้าจะเห็นข้าเป็นเครื่องมือเอาไว้ใช้งานก็ยังได้ แต่ขอได้โปรดอย่าฆ่าข้าเลย
เย่เป่ยที่เคยหยิ่งยโส หลังจากที่ได้เผชิญหน้ากับเจ้ากระดูกที่มีพลังมากมายมหาศาล บัดนี้ความหยิ่งยโสเหล่านั้นได้หายไปจนหมดแล้วล่ะครับ
<laughs> ก็ถ้าเจ้าอยากจะให้ข้ายกโทษกับเจ้ามากขนาดนั้นแล้วล่ะก็ งั้นเจ้าก็จงแสดงความจริงใจออกมาให้ข้าได้เห็นก่อนสิ
ท่านพี่ ท่านกำลังจะหมายความว่าถึงแม้ว่าท่านจะยกโทษให้มัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้านายจะยกโทษให้มันงั้นสินะขอรับ
ได้เลย ได้เลยขอรับ นี่เลยขอรับ ได้โปรดรับของพวกนี้ไปเลย ฮะแค่นี้เองเหรอ
ก็ก็ก็ถ้างั้นแล้วถ้าต้องการสิ่งใดกันนะขอรับ
ไอ้ของพวกนี้น่ะมันมีค่าไม่ต่างอะไรไปจากขยะเลยสักนิด แต่ว่าถ้าเป็นสมบัติวิเศษที่อยู่ในระดับปราณจิตขึ้นไปสักแปดร้อยถึง หนึ่งพัน ชิ้นอยู่แล้วก็น่าจะพอไหวอยู่ละนะ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วล่ะก็เจ้าพอจะหามาให้ข้าได้ไหมล่ะฮะ
บ้านะไอ้เรื่องแบบนั้นนะใครมันจะไปหามาได้กัน สมบัติวิเศษที่อยู่ในระดับปราณจิตขึ้นไปนะไม่ใช่สมบัติที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ได้ แต่ของพวกนั้นล้วนแล้วแต่จะเกิดขึ้นได้จากตามธรรมชาติและสวรรค์สรรสร้างตามลำดับเท่านั้น ซึ่งของบางอย่างเองก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อเอาไว้ใช้ในการต่อสู้ หากแต่มีคุณสมบัติที่ช่วยเสริมความแข็งแกร่งในแต่ละด้านแตกต่างกันออกไป
แต่ถึงยังไงแล้วสมบัติวิเศษพวกนั้นก็ยังถือได้ว่ามีพลังที่เหนือกว่าสมบัติที่มนุษย์สร้างขึ้นอยู่ดี ของพวกนี้น่ะถือได้ว่าหายากยิ่งซะยิ่งกว่าอึ่งอ่างสามขาหรือไม่ก็หอยผีเสื้อสีรุ้งซะอีก
ว่ายังไงทำไม่ได้งั้นเหรอฮะ
ได้ครับได้ ไอ้เรื่องจำนวนน่ะข้าน้อยคงไม่อาจรับปากได้แต่ข้าน้อยขอสัญญาว่าข้าน้อยจะพยายามทำให้เต็มที่เลยครับ
ดีแต่ก็จริงอย่างเจ้าว่านั่นแหละนะด้วยจำนวนและความหายากของมันเศษขยะอย่างเจ้านะไม่มีทางหามาได้ครบแน่งั้นเอาไงดีล่ะ
เออจริงสิลูกพี่ลูกพี่ถ้าเกิดว่าเป็นสาวๆน่ารักล่ะครับเป็นยังไงใช่แล้วตอนนี้แหละคือช่วงเวลาแห่งการประจบประแจงให้ตรงจุดเรานี่มันช่างฉลาดจริงๆ
สาวๆที่แสนน่ารักงั้นเหรอ <laughs> เป็นความคิดที่สุดยอดจริงๆเก่งมากเจ้าหมาน้อยไม่เสียแรงเลยจริงๆที่ข้ารับเจ้าเป็นเพื่อนนะ <laughs>
สำเร็จโดนชมแบบนี้อีกไม่นานคงได้อวยยศแง่แง่
งั้นข้าขอเป็นสาวๆสุดน่ารักแทนก็แล้วกันนะ
สาวๆสุดน่ารักเซ็กซี่งั้นเหรอครับ
ใช่แล้วเพราะว่าข้ารู้ดีว่าขยะอย่างเจ้ามันหาสมบัติวิเศษระดับนั้นมาได้ไม่ครบแต่ไอ้เรื่องจำนวนนั่นนะข้าจะไม่ถือสาก็ได้ถ้าเกิดว่าเจ้าเอาสาวน้อยสุดน่ารักและเซ็กซี่มาแทนจำนวนสมบัติพวกนั้นนะเจ้าขาดสมบัติไปจำนวนเท่าไหร่เจ้าก็เอาสาวๆมาทดแทนตามจำนวนเท่านั้น เอาเป็นว่าข้าจะให้เวลาเจ้าเจ็ดวันในการส่งของพวกนั้นมาที่โรงฝึกของนายท่าน
เยี่ยมถ้าเป็นแบบนี้ล่ะก็เยี่ยมไปเลยถ้าเกิดว่าให้หาสมบัติวิเศษจำนวนขนาดนั้นแล้วล่ะก็ไม่ว่าจะเป็นใครเก่งกาจแค่ไหนก็ไม่มีทางทำได้แน่แต่ถ้าเกิดว่าให้หาสาวๆจำนวนแปดร้อยถึง หนึ่งพัน คนแล้วล่ะก็เรื่องนี้น่ะถือได้ว่าสบายหรือสะดือโบเลยได้เลยขอรับข้าสัญญาเลยว่าข้าจะจัดหาน้องๆแจ่มๆมาให้ท่านได้เลย
ดีทีนี้เจ้าก็ไสหัวไปได้แล้ว
ขอรับไปละ
พวกเจ้าเองก็ด้วยไปได้แล้วแต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าคราวหน้าที่พวกเจ้ากล้าเหยียบเข้ามาในโรงฝึกอีกถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากนายท่านหรือข้าแล้วล่ะก็พวกเจ้าได้เจอดีแน่
ทราบแล้วค่ะ
ทราบแล้วขอรับ
หลีกไปอย่ามาขวางนะเว้ย
จะวายโดนเฉียวกลางอากาศเฮ้ยไอ้หนุ่มนี่เอ็งตาบอดหรือยังไงกันนะฮะอาจารย์เจ้าฝึกสอนให้ฝึกบินหรือยังไงท้องฟ้าก็ตั้งกว้างใหญ่ยังจะมาบินชนข้าอีกให้ตายสิครั้งหน้าที่มีประชุมระหว่างสำนักสงสัยคงต้องพูดถึงเรื่องกฎการบินกันสักหน่อยแล้วสิเห็นทีคงต้องจัดวางตารางการบินให้ชัดเจนว่าสำนักไหนบินได้ตอนไหนไทยสมายบินตอนนี้แอร์เอเชียบินตอนนั้นการบินไทยบินตอนนู้นส่วนคนไหนที่ลำดับชั้นน้อยกว่าก็ต้องจำกัดลำดับความสูงไปให้ชัดเจนจะได้ไม่ต้องมาบินชนกันแบบนี้อีกอ่ะ จะว่าไปแล้วที่ตรงนั้นทำไมถึงได้มีออร่าที่แข็งแกร่งขนาดนี้กันนะหรือว่าจะมีสมบัติวิเศษลงมาจุติอยู่กัน เฮ้ชุดผ้าคลุมนี่มันคุ้นๆไปละอยู่ไม่ได้แล้วหนีก่อน เอ๊ะวายสวยแล้วอ้า โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยแท้ๆนี่มันวันอะไรกันนะทำไมถึงไม่ดูฤกษ์ดูยามก่อนออกจากบ้านกันไม่สิถึงดูไปก็เท่านั้นเรียกได้ว่าวันนี้เราไม่ได้พกแต้มบุญมาด้วยงั้นสินะถึงได้ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ท่านผู้อาวุโส ช่างบังเอิญจริงๆเลยนะขอรับที่พวกเราได้มาเจอกันอีกครั้งนะชวิงเอ๊ะเป็นเจ้าอีกแล้วงั้นเหรอจะจะใช่แล้วเป็นข้าเองขอรับ อืมใจกล้าไม่เบาเลยนี่นะเจ้านะ แสดงว่าบทเรียนครั้งก่อนที่ได้รับไปมันคงยังไม่พองั้นสินะเจ้าถึงได้เสนอหน้ามาให้ข้าเห็นอีกนะฮะวายท่านท่านท่านผู้อาวุโส ท่านเข้าใจผิดแล้วข้าไม่ได้อยากจะเสนอหน้ามาให้ท่านเห็นเลยสักนิดเดียวข้าก็แค่เพียงบังเอิญผ่านมาเท่านั้นเอง นี่เจ้าหมาเจ้าเชื่อมันหรือเปล่าเอ๊ะ
ไม่เลยสักนิดอีอี
อืมถ้างั้นจะเอายังไงกับมันดี
จงแสดงความจริงใจที่พวกเจ้ามีต่อพวกข้ามาซะสิ
ฮะรู้ตัวอีกทีก็หมดตูดแล้ว
ดูจบแล้วก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครชื่นชอบการ์ตูนจีนแล้วล่ะก็ในช่องของผมยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับยังไงก็ลองเข้าไปดูในช่องของผมก่อนนะครับ